สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ หนูพี่พี่มาลีส่งของมาให้พี่อ้อยนะคะ พวกผลไม้นะคะ น่าจะ ส่งมาให้พี่อ้อยไหว้ตรุษจีนเนาะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลถุงเบ้อเริ่มเลยนะคะ เกือบยี่สิบลูกเนาะ พอมีแอปเปิ้ล แล้วก็ อันนี้นะคะสาลี่ สาลี่อีก ห้าสาลี่อีกสิบลูกนะคะ ก็ส้ม ส้มนี่น่าจะห้าหกโล น่าจะห้าหกโลนะคะ ส้มของพี่มาลีนะคะ จะอร่อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นส้มของภูเรือเนาะ เป็นส้มภูเรือจะอร่อยมากๆ ไปซื้อที่ไหนก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าที่ ที่เราไปซื้อน่ะ มันจะมีเป็นพวก อ่า ส้มสายน้ำผึ้งเนาะ แต่ของภูเรือจะหายาก นะคะ ก็พี่มาลีก็ ถ้าได้ส้มอร่อยก็จะส่งมาให้พี่อ้อยตลอดนะคะ แล้วก็จะมีผักอีกอ่ะ ให้ผลไม้ยังให้ผักมาทำกับข้าวอีกอ่ะ พี่มาลีนี่สุดยอดเลย อันนี้อีก อะไรเนาะ อันนี้ เห็ด เห็ดนางรมหลวงนะคะ แล้วก็ ถั่วพู ชะอม ทำน้ำพริกได้เลยพี่จ๋า ถั่วลันเตานะคะ ดูดิ เยอะแยะมากมาย อ่า พี่มาลีนะคะ พี่มาลีก็จะทำช่องเหมือนกันเนาะ ก็ใช้เป็นแม็ก อ่า พี่อ้อยไม่แน่ใจ เดี๋ยวพี่อ้อย อ่า ลงไว้ตรงข้างหน้าดีกว่า เพราะว่า เคยตอนนั้นพี่เขาเคยเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อช่องไปทีนะคะ เป็นแม่ค้าแม่ครัวเนาะ ก็ พอตอนนั้นเปลี่ยนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตอนหลังเปลี่ยนกลับมาเป็นแม่มาลีหรืออะไรเนี่ยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามนะคะ ไปติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันเนาะ อ่า พี่มาลีก็จะอายุมากกว่าพี่อ้อย นะคะ จะเป็นรุ่นพี่ของพี่อ้อยเลยนะคะ ก็ทำช่องก่อนพี่อ้อยอีกนะคะ ก็ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าพี่เขาทำแบบหยุดไปพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มกลับมาทำใหม่เนาะ ก็ช่องก็ยังไม่ได้ผ่านกฎผ่านอะไรนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจเนาะ ไปเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะ เพราะว่า พี่เขาเป็นคนน่ารักนะคะ เป็น อ่า เป็นช่องที่ทำกับข้าวแบบอาหารเป็นหม้อๆเลยนะคะ พวกแกง ต่างๆนะคะ จะเป็นแกงส้มแกงเขียวหวานหมูพะโล้อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะทำเป็นอาหารหม้อๆเลยนะคะ หม้อใหญ่ๆเลยเนาะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็น อ่า เวลา อ่า รวมตัวกันทีหรืออะไรทีนะคะ พี่เขาก็จะทำ อาหารไปให้น้องๆทานเนาะ หลายๆคนก็บอกว่าอร่อยมากๆนะคะ พี่อ้อยอะทานไม่ได้เนาะ <laughs> ทานไม่ได้ พี่เขาก็จะมีพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปให้อะไรแบบเนี้ยเนาะ ให้เราทานอะไรเงี้ย ก็ ฝากแล้วกันเนาะ ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงชื่อ ช่องของพี่มาลีเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บอกพี่เขาก็ได้เนาะ บอกพี่อ้อยแนะนำมานะคะ เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ